กันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะสำหรับการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ตำแหน่งหัวหน้าพรรคของพรรคเพื่อไทยเป็นไปตามคาดค่ะคุณอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรขึ้นแท่นเป็นหัวหน้าพรรคคนที่แปดคุณอุ๊งอิ๊งได้กล่าวขอบคุณคุณพ่อนะคะนายทักษิณชินวัตรบอกว่าขอบคุณคุณพ่อที่เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตหลังจากนี้ประกาศจะพาพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งค่ะยืนหนึ่งในใจพี่น้องประชาชนค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าวบนเวทีขอบคุณสมาชิกทุกคนที่มอบความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังกล่าวขอบคุณนายทักษิณชินวัตรผู้เป็นพ่อนะคะบอกว่าขอบคุณคุณพ่อที่ทำให้ได้เรียนรู้ทางการเมืองและก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานด้านการเมืองรู้ดีว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากโดยเฉพาะบริบทของการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกๆวัน
ต้องขอขอบพระคุณท่านดรทักษิณชินวัตร คุณพ่อ ที่ทำให้ดิฉัน ได้เห็นถึงความตั้งใจ เห็นถึงอุดมการณ์ของท่าน และทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ ได้ใกล้ชิด และที่สำคัญได้เป็นแรงบันดาลใจ ที่สำคัญของดิฉันในการดำรงชีวิตค่ะ
นางสาวแพทองธารยังบอกอีกนะคะบอกว่าพรรคเพื่อไทยหลังจากนี้ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ค่ะดังนั้นกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ต้องถอดบทเรียนจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาแล้วทำให้ดีขึ้นเพื่อนำพรรคเพื่อไทยกลับไปยืนหนึ่งในใจพี่น้องอีกครั้งอย่างยั่งยืน ทางนี้ทีมบริหารพรรคทีมใหม่ก็จะเร่งทำในสี่เรื่องเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะนั่นก็คือจะทำ Digital Transformation อย่างเต็มรูปแบบค่ะนำข้อมูลมาอยู่ในระบบดิจิทัลสร้างองค์กรแนวราบแล้วก็เพิ่มการมีส่วนร่วมของทุกคนเพื่อประชาชนมากขึ้นเพื่อนำมาพัฒนานโยบายทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและปรับให้เท่าทันโลก ทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวอวยพรนางสาวแพทองธารนะคะที่ขึ้นแท่นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มตัวแล้วพร้อมทั้งเป็นกำลังใจให้บอกว่าอยากให้ช่วยอะไรก็บอกยินดีเสมอทางนี้คุณเศรษฐายังกล่าวขยายความมั่นใจว่าคำว่ามั่นใจนั้นหมายความว่าสามารถเป็นนายกต่อได้สบายๆเลยค่ะหลายคนก็แซวนะคะว่าทิ้งท้ายอย่างไรให้ดูเหมือนเป็นการเปิดประเด็นนั่นเองค่ะ